สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะร้ายสาระ จิบกาแฟในช่วงเช้าแล้วก็นั่งดูพระไป ใครไม่มีแรงไม่มีกำลังไปเดินสนามก็ต้องมาดู ช่องผมนี่แหละนะฮะหลากหลายเรื่องราว นะหลากหลายเรียก เป็นช่องที่สัมปปิ <laughs> ช่องสัมปปิหรือจับฉ่ายนั่นเองนะเออไม่มีทิศไม่มีทางนะฮะอยากเอาอะไรมาโม้ก็โม้ไป นะพระปลอมก็เอามาลงพระแท้ก็เอามาลง พระอะไรก็เอามาลงไม่ใช่พระก็เอามาลงเดี๋ยวก็ทำพระบ้างเดี๋ยวก็ไปทำกับข้าวบ้างนั้นอะไรไม่รู้มั่วไปหมด <laughs> เอาดูไปเพื่อนๆน้องแก้เบื่อแก้เซ็งกันไปเนาะ นะครับเอาโอเคนะครับพูดถึงหลวงพ่อคูณเนี่ยนะฮะเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้วคนรู้จักกันทั่วประเทศอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพระเครื่องพระหลักเนาะที่คนเขานิยมบูชากัน แล้วก็ หลวงพ่อคูณก็สร้างกันหลายรุ่นนะ หลายรุ่นโอ้ยหลายวาระพูดกันไม่รู้จบแต่ว่าคนเขานิยมกัน ไม่กี่รุ่นนะไม่กี่รุ่นนะครับผมอย่างเงี้ย นะฮะเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยไม่รู้ว่าของแท้เป็นยังไงผมก็ยังไม่เจอนะอันนี้จะเจอบ่อยเลยเจอทุกบ้านเจอทุกที่นะเลยนั่งยองยองเนื้อผงเนี่ยของปลอมเนี่ย อันนี้ของปลอมนะ นะครับของปลอมนะฮะโอเคนะครับเราเห็นอย่างนี้เยอะใช่ไหมฮะนี่ อย่างนี้ก็ไม่ค่อยเจอเอออันนี้ก็ไม่ค่อยเจอ นะผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันแหละหรือไม่ไม่สังเกตก็ไม่รู้หรือเจอแล้วไม่ได้สนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นะครับก็ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปเล่านี่แหละ นะครับอันนี้นะฮะสะท้อนแสงไหม อ่ามันจะอันนั้นหน่อยนะ อันนี้นะเขาเรียกว่าเป็นพับเนื้อผงหลวงพ่อคูณเนื้อผงพิมพ์ อ่านั่งหมูนะนั่งหมูอ่านั่งหมูหมูแล้วหมูมีเขี้ยวด้วยนะเขาบอกว่าเป็น รุ่นนั่งหมูเขี้ยวตัน อ่าเดี๋ยว หมูเขี้ยวตันหมูมีเขี้ยวจริงไหมดูสิ อ่าเดี๋ยวกันนะ แสงมันไม่ค่อยเรียกอะไรเราไม่ได้ใช้แสงแดดเราใช้แสงแฟลชนะฮะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนเดิมแต่ก่อนอยู่ทุ่งนาตอนนี้มาอยู่ อ่าเรือนหอ <laughs> เรือนหอห้องเช่านะฮะอ่า หมูมีเขี้ยวอยู่อ่าหมูมีเขี้ยวหรือเปล่าไม่รู้เอ๊ะทำไมหมูเบลอเบลอของแท้หรือเปล่าเนี่ย หน้าหลวงพ่อก็เบลอเบลอ แท้หรือเปล่าเนี่ยปลอมอีกซะเนาะเนาะ <laughs> นะฮะ ก็บอกว่าเป็นรุ่นนี้เป็น อ่ารุ่นนั่งหมูเขี้ยวตัน นะนั่งหมูเขี้ยวตันนะครับก็ เขาเรียกอะไร บางข้อมูลนะครับข้อมูลที่เขาลงกันส่วนมากเนี่ยนะฮะ พระผงนะฮะรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทโธนั่งหมูเขี้ยวตันเสาห้าปีสองห้าสามหกนะบางข้อมูลบอกเป็นปีสามหกนะ นะครับวัดศรีมารามขอจัดสร้างนี่เห็นไหม วัดราชศรีมารามเนี่ย ขอ จัดสร้าง นะครับหลวงพ่อคูณท่านเมตตาปลุกเสกให้เป็นพิเศษนะครับ พระรุ่นนี้นะครับมีนะมีส่วนผสมของเนื้อผงพุทธคุณนะผงพุทธคุณก็คือผงขาวๆนั่นแหละ นะครับ ว่านเกสรดอกไม้ว่านเกสรดอกไม้ก็จะเป็นจุดๆเห็นไหมเป็นจุดๆเป็นอะไรล่ะเกสรอ่ะมันจะเป็นจุดๆเหมือนกับฝุ่นอ่ะนะฮะ แล้วก็ก้นยาเส้นของหลวงพ่อคูณนะก้นยาเส้นหลวงพ่อคูณก็คือผ่านเขาเรียกว่าเป็นเป็นวัตถุนะที่ผ่านปราณ นะที่ผ่านปราณของ หลวงพ่อคูณโดยตรงนะครับจีวรนะที่หลวงพ่อเคยใช้เป็นประจำแล้วก็ เยอะแยะมากมายในชนวนมวลสารของรุ่นนี้นะครับ อนอกจากหลวงพ่อคูณท่านจะเป็นพระเกจิที่มีวิชาคมเข้มขลังสมาธิจิตแก่กล้าแล้วท่านยังเป็นพระนักพัฒนาเออเป็นพระที่มีแต่ให้เราก็รู้กันอยู่แล้วแหละ นะครับ ท่านก็ได้สร้างหลายๆอย่างนะสารทิศทุกแบบทุกนั่นวัดวาอารามโบสถ์วิหารโรงเรียนหน่วยงานโรงพยาบาลอะไรต่างๆนะทุกอย่างสร้างขึ้นมาด้วยบารมีของหลวงพ่อ นะครับ วัดของหลวงพ่อเนี่ยนะเจริญนะวัดหลวงพ่อคูณเนี่ย เขาเรียกว่ามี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 เขาเรียกมีความสวยงามแล้วก็แบบมีความแบบเจริญแต่ว่ารอบข้าง เป็นวัดคือคือเป็นวัดที่อยู่เป็นเป็นเรียกเป็นหมู่บ้าน อืมเป็นหมู่บ้าน ที่อยู่กลางทุ่งนา ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยไปอยู่ครั้งสองครั้งนี่แหละ นะอยู่กลางทุ่งนา นะครับแล้วก็ ที่มีไอ้วิหารที่เป็นรูปเต่าอ่ะเออพญาเต่าเต่าเรือนหรือช้างวะ <laughs> จำไม่ได้ช้างหรือเปล่าเออช้าง อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้เนาะ เออมันนานแล้วไงนะฮะ แล้วก็มองรอบๆเป็นทุ่งนาโล่งๆนะแต่วัดใหญ่ๆนะครับวัดใหญ่ๆคนก็ไปช่วงที่ท่านยังทรงสังขารอยู่คนไปเยอะมากเลย นะฮะคนไปเยอะมากเลยนะครับที่จะไปกราบหลวงพ่อคูณไปให้ท่านเอา อะไรนะเอาเอาอะไรเคาะหัวเอาเอาตะกระบองไหมเขาเรียกอะไรเออเอาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยมาเขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดีเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าท่านเป็นการเตือนสติ นะเตือนสติให้เป็นคนดีนะฮะแต่ว่าคนเขาก็บอกว่าเวลาป่วยเวลาอะไรแล้วไปให้ท่านเคาะเนี่ยมันเอ้ยรู้สึกดีมันมีกำลังใจ บางคนบอกว่าหายป่วยก็มี <laughs> นะให้ท่านเคาะเนี่ยก็หายป่วยกลับมาก็หายป่วยเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาแล้วเอาจากสอบไม่ได้สอบไม่ติดไปสอบเอาสอบติดเฉยเลยกลับมานี่นะแต่ก่อนไปขายของไม่ดีไปให้ท่านเคาะให้เนี่ย เคาะหัวให้เนี่ย นะมันเหมือนการสะเดาะเคราะห์เนาะ <laughs> เคาะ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 เนี่ยนะ กลับมาเนี่ยเอาขายของดีเฉยเลยนะก็เลยคนก็เลยนิยมไปให้ท่านเนี่ย เคาะจนโอ้ยนะฮะจน จนวาระสุดท้าย ของท่านนั่นแหละตามที่ดูในข่าวตามที่ผมไปเจอขนาดผมไป ตอนท้ายๆของท่านนะปีห้าเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ย นะฮะก็ตอนนั้นเออ ก็ยังแบบว่าอย่างน้อยๆก็ให้ท่าน ถือสายสิญจน์ที่อยู่ในห้องของท่านพิเศษเนาะแล้วก็แล้วก็จับสายสิญจน์แล้วก็คนก็เอาสายสิญจน์มาแตะที่หัว <laughs> มาเคาะเองก็ยังมีเลย นะฮะเพราะว่าโอ้โหคนศรัทธาเยอะมากเลยนะครับ พูดถึงเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์เป็นเรียกเป็นมันมันก็เป็นเรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องเล่าหรอกมันก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็น จะว่าปาฏิหาริย์ก็ได้นะครับจะว่าประสบการณ์ของหลวงพ่อก็ได้คนเขาก็เลยศรัทธานะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าไปทุกคนแล้วก็ต้องสมหวังทุกคนไม่ใช่นะเพราะว่า บุญกรรมนำพาเนี่ยหรือกรรมเก่าคนเราเนี่ยมันมันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนกรรมเยอะนะชาติที่แล้วทำกรรมมาเยอะ นะครับก็ ก็เหนื่อยหน่อยนะชาตินี้ก็เหนื่อยหน่อยก็วุ่นวายหน่อยก็เป็นธรรมดาไม่ใช่ว่า ไปแล้วเออไม่เห็นนั้นเลยห้อยแล้วหนุนดวงนู่นนี่นั่น นะไม่เห็นเป็นเหมือนกับเขาเลยนะเพราะว่านี่แหละนะวาสนาคนเราเนี่ยไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ย <laughs> คือหลวงพ่อก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับก็ผ่อนหนักเป็นเบาให้ได้แต่ว่าจะให้เป็นมันเหมือนทุกคนเป็นจะดีทุกคนรวยทุกคน อะไรทุกคนเนี่ยมันก็ยากหน่อยเพราะว่า กรรมกรรมเก่าคนเราไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเดี๋ยวว่าโอ้ยแขวนแล้วก็แขวนได้ สามวันไม่เห็นถูกหวยเลยแล้วก็ถอดพระทิ้งไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะขอไปเปลี่ยนหลวงพ่อดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อย่างว่าแหละฮะเพราะว่าเราก็ต้องเรียกแขวนบูชาด้วยความศรัทธานะครับแล้วก็ เขาเรียก ด้วยความศรัทธานะครับศรัทธาไม่ไม่ไม่ทำให้เราผิดหวังหรอก <laughs> นะฮะก็ประมาณนั้นแหละพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะครับผม ก็ ก็พิมพ์ก็เป็นส่วนมากคนนิยมจะเป็น เป็นนิยมเหรียญเนาะเออนิยมเหรียญนะส่วนผงก็ไม่ค่อยนิยมส่วนของเก๊มีไหมของเก๊อยากเป็นผงก็มีไม่ใช่เก๊หรอกเขาก็พิมพ์ไม่รู้ว่ายังไงนะมีเก๊ทุกรุ่นทุกแบบทุก เนี่ยอย่างไม่นิยมอย่างเงี้ยนะฮะอย่างไม่นิยมอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็มีเก๊นะเออก็มีเก๊ นะฮะ ถึงถึงแท้เนี่ยก็ไม่นิยมแต่ก็ยังมีเก๊อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการเช่าหาก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะองค์นี้ นะฮะก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะบางเพจก็ขายกันอยู่ เจ็ดแปดร้อย นะครับบางเพจก็ร้อยเดียว นะครับตามที่ผมไปดูแล้วก็ น่าอยู่ร้อยเดียวอ่ะอยู่ในกองก็ไม่เกินห้าสิบบาทหรอกนะครับแต่ว่าวางหน้าร้านก็บวกสตอรี่เข้าไป นะครับบวกสตอรี่เข้าไปบวก เรื่องราวคำพูดนู่นนี่นั่นไปนะฮะก็ ก็ ก็ทำให้แบบว่าสามารถที่จะ ปล่อยเช่าได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆข้อมูลเขาลงเป็นปีสามหกนะแต่ว่าบางข้อมูลเขาก็ลงเป็นปีสามสี่ไม่ใช่บางข้อมูลหลายๆข้อมูลก็ลงเป็นปีสามสี่ นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวมันจะดูไม่เห็น อ่ะนี่ มาพร้อมกล่องเห็นไหมฮะ มาพร้อมกล่องเนี่ยนะครับอ่าปีสองห้าสามสี่นะสองห้าสามสี่เห็นไหมฮะ สองห้าสามสี่ นะครับพร้อมกล่องเนี่ยสองห้าสามสี่เลยนะครับแต่ว่าบางข้อมูลบางไอ้ลงที่ไม่มีกล่องเขาบอกปีสามหก สามห้า นะครับ อันนี้แต่ว่า ข้อมูลที่เขามาลงมาพร้อมกล่องเนี่ยเขาบอก ปีสามสี่ปีสามสี่พร้อมกล่องเขาก็บอกปีสามสี่นะผมก็ อืมตกลงเอาอะไรไงกันแน่เราเราต้องยึดกล่องไหม เขาบอกว่าออกปีสามสี่นะฮะผม ก็อย่างว่าแหละฮะบางทีข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะฮะมันก็ไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกว่าจะต้อง แม่นยำ อะไรขนาดนั้นนะเราก็ต้องใช้หลักในการพิจารณา นะครับหลายๆด้านหลายๆทางก็แล้วกันส่วนอันนี้มีเก๊ไหมนะก็ ผมก็ไม่ คือมันก็น่าจะมีนั่นแหละแต่ว่ามันของแท้ก็ราคาไม่แพงนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก๊มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเก๊มาทำไม นะครับก็ยังไงก็ ก็ พิจารณานะดูข้อมูลหลายๆด้านกันแล้วกันนะครับเนี่ยอย่างผมดูก็ผมดูผมก็ยังบอกว่าก้ำกึ่งเหมือนจะเก๊เลยเพราะว่าความคม เห็นไหม หน้าตานะฮะหน้าตาไม่ติดไม่ชัด นะฮะอาจจะกดพิมพ์ตื้นพิมพ์ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง นะฮะเออพิมพ์ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้เพราะจำนวนการสร้างเยอะนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยเนี่ยก้ำกึ่งเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะโดยเบสิกของพระแท้เนี่ยมันต้องมีความคม อ่าความคมความลึกใช่ไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยหน้าตาหลวงพ่อก็เบลอไปเลยเห็นไหมฮะไม่ติดนะจีวรอะไรไม่ติดลูกประคำไม่ติดนิ้วมือไม่ติด เท้าก็ไม่คมหมูก็ไม่มีขนเขี้ยวก็ไม่มีเขี้ยวก็ติดมานิดเดียว นะขนของหมูก็เห็นไหมฮะไม่ติดไม่ติดนะฮะ นี่ไอตัวผ้ารองที่นั่งของท่านเนี่ยนะฮะก็เป็นแบบ ไม่มีความคมเป็นแบบคล้ายๆถอดพิมพ์มาเป็นเบลอๆนะเบลอๆหน่อยนะส่วนตัวหนังสือด้านหลังก็ตื้นๆตื้นๆนะครับมันต้องมันต้องลึก นะฮะโดย basic เนี่ย โดย basic พระแท้เนี่ยมันต้องลึก มันต้องลึกนะ basic พระแท้เนี่ย นะเจออย่างนี้ก้ำกึ่งเลยเพราะว่าเราก็ยังไม่เจอของแท้ไม่ไม่ใช่เรายังไม่เทียบพิมพ์ อ่าเขาเรียกอะไร ไม่รู้ว่ามีกี่บล็อกไงไม่รู้ว่ากดพิมพ์เท่าไหร่ไม่รู้ว่าอะไรเจออย่างเงี้ยก้ำกึ่งเพราะว่า ก็ก้ำกึ่งเพราะว่าคิดว่าอะไรเพราะว่าพระไม่ได้มีราคาทำไมต้องเก๊แต่ว่าหลวงพ่อคูณก็มีเก๊ทุกรุ่นเอาบัดที่เนี่ย นะยากหน่อยนะหลวงพ่อคูณใครบอกว่าไม่ยากผมว่ายากอยู่นะเพราะว่า ทำเลียนแบบกันมาแบบ เกือบทุกรุ่นเลยนะราคาไม่แพง ราคาถูกราคานิยมไม่นิยมเนี่ยโอ้ยเก๊ออกมาแบบเพียบเลยนะนะการเช่าหาก็ ก็ต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับส่วนองค์เนี้ยผมยังก้ำกึ่งแล้วผมก็แทบจะบอกไปว่าเก๊ด้วยซ้ำนะ <laughs> ผมจะแทบจะบอกผมแทบแทบจะมองไปทางทางไม่แท้ด้วยซ้ำนะฮะเออทั้งทั้งที่พระราคาไม่แพงนะแต่ว่ามีเก๊นะฮะก็เอานะฮะ ใครนะมีความ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพระรุ่นนี้องค์นี้นะองค์นี้นะองค์ในคลิปเนี่ยนะฮะก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังกันได้นะครับเห็นไหมมิติของไอ้ชายสบงเนี่ยมันต้องลึกเข้าไป เนาะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใครมีความคิดอย่างไรก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นแรงใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนทุกอย่างที่ปักตะกร้าลงไปมือจิ้มที่รูปภาพนั่นแหละนะก็ ช่วยๆกันหน่อยจะได้กลับบ้าน <laughs> โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ